จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสมัครบัตรเครดิตราชการนะคะต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะเครดิตราชการง่ายนิดเดียวค่ะ เรามาทำความรู้จักกับบัตรเครดิตราชการกันค่ะ บัตรเครดิตราชการใช้ในกรณี หนึ่ง. เดินทางไปราชการที่ต่างประเทศ สอง. จัดฝึกอบรมสัมมนา สาม. จัดเลี้ยงรับรองชาวต่างชาติ อ้างอิงตามหลักเกณฑ์ บัตรเครดิตราชการตามหนังสือกระทรวงการคลัง ด่วนที่สุดที่กคศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดจุดสองทับวห้าหกลงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เอกสารประกอบบัตรสมัครบัตรเครดิตราชการค่ะ หนึ่ง ใบสมัครบัตรเครดิตราชการนะคะ สามารถติดต่อรับได้ที่ห้องจ่ายเงินกองบริหารการคลัง โดยกรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้สมัครให้ครบถ้วน เซ็นชื่อในใบสมัครให้เหมือนกับการรับรองสำเนาบัตรประชาชน เซ็นกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็เซ็นชื่อให้ครบทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ สอง สำเนาบัตรประชาชนทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ทำทึบตรงศาสนา พร้อมรับรองสำเนาเอกสารถูกต้องให้เหมือนกับในใบสมัครบัตรเครดิต สาม จัดทำบันทึกข้อความถึงผู้อำนวยการกองบริหารการคลัง โดยแนบเอกสาร ใบสมัครบัตรเครดิตราชการ และสำเนาบัตรประชาชน กรณีที่รีบใช้บัตรเร่งด่วนให้บันทึกแจ้งกำหนดการที่จะใช้เงินด้วย เมื่อตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยครบถ้วนแล้ว จะได้รับบัตรเครดิตราชการภายใน ห้า วันทำการ เมื่อได้รับบัตรเครดิตราชการแล้ว เอ่อ รบกวนเปิดบัตรใช้งานทันทีนะคะ โดยเบอร์โทรนี้จะอยู่ด้านหลังบัตรเครดิตนะคะ เอ่อ หากมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองบริหารการคลังชั้นหนึ่งห้องจ่ายเงินค่ะ ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ